สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาว เป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์โหราศาสตร์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ดวงประจำวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 ตรงกับวันแรม 3 ค่ำเดือน 3 ปีฉลูนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงานต้องยอมแลกเพื่อได้เงิน งานซื้อขายสินค้ามือสอง รถมือสอง บ้านมือสอง การจดจำนอง จำนำ สินเชื่อรายย่อย การปล่อยกู้นะคะ การเงินจะติดขัดก็ต้องแก้ด้วยการขายทรัพย์ จดจำนองจำนำของมีค่า ระวังหนี้นอกระบบ การยึดรถไถ่ถอนจำนอง ความรักถ้าคนโสดก็ระวังคนเข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์จากเรา หรือระวังการสร้างสัมพันธ์กับใครเพราะผลประโยชน์ ถ้าคนมีคู่แล้วก็ระวังคนรักมีปัญหาทางการเงิน การพนัน หรือใช้เงินเกินตัว การแอบนำทรัพย์สินไปขายจำนำจำนอง สุขภาพ การรักษาที่ต้องใช้จ่ายเงินมากกว่าที่เตรียมไว้ มีการเสียเงินซื้อคอร์สฟิตเนส คอร์สหรืออาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะคะ โชคลาภก็ยังไม่มีโชคนะคะ ถ้าได้ก็ต้องมาจากการแลกเปลี่ยนทรัพย์สินนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงาน จะเป็นการเดินทาง งานท่องเที่ยว งานมีเป้าหมายชัดเจน งานเพิ่งเริ่มกำลังสนุกและมองในแง่ดี งานต่างประเทศ การเรียนต่อนอกนะคะ การเงินก็มีเป้าหมายการเงินชัดเจน คิดเก็บเงินเที่ยว จะใช้เงินเที่ยว เดินทางหรือเรียนต่อเมืองนอก ช่วงที่เงินออกเพราะหวังผลนะคะ ความรักถ้าคนโสดก็ยังโสดต่อไปได้ คิดหรือมีเนื้อคู่อยู่ไกล เนื้อคู่ต่างชาติต่างที่ต่างถิ่น ต้องเดินทางจึงจะเจอ ถ้าคนมีคู่แล้วก็เดินทางไกลด้วยกัน หรืออีกมุมนึงก็คือห่างกันด้วยระยะทาง จะเป็นคู่รักนักเดินทางชอบเที่ยวเหมือนกัน สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ระวังเรื่องความดันปัญหาจากการเดินทาง เจ็ตแลก นอนไม่เป็นเวลา ร่างกายจะขาดน้ำ โชคลาภก็คาดหวังสิ่งใดก็อาจจะได้นะคะ ซื้อหวย เลขข้างบนได้นะคะ มีโชคนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร การงาน จะได้รางวัล ได้หน้า ได้รับคำชม ได้ผลงานโดดเด่น เป็นที่ยอมรับและประจักษ์ ได้ชื่อเสียง มีการยอมรับ ก้าวสู่ความรับผิดชอบอีกขั้นหนึ่ง การเงินก็จะเสียเงินแต่ก็จะได้ชื่อเสียง ลงทุนแล้วได้หน้าเป็นผลตอบแทน เงินดีมีเหลือใช้นะคะ ความรัก ถ้าคนโสด เราอาจจะดูสูงเกินเอื้อมทำให้มีคู่ยาก ถ้าได้คู่ก็จะเป็นคนที่เชิดหน้าชูตากับเราได้นะคะ ถ้าคนมีคู่แล้ว ก็จะได้คู่ดีเป็นเกียรติเป็นศรีแก่ตัวเอง เอาโชว์คนอื่นได้ แต่หลังบ้านเป็นอย่างไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ สุขภาพก็ระวังมดลูกไตกรวยไตต่อมลูกหมากโรคระบบสืบพันธุ์แต่จะพบเจอหมอดียาดีรักษาหายได้นะคะ โชคลาภก็จะได้รับชัยชนะชื่อเสียงมากกว่าเงินทองนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธ การงาน อยู่ในช่วงสับสนไม่ไว้ใจใคร ไว้ใจใครไม่ได้ อารมณ์ขึ้นลงไว ไม่สบายใจแต่ก็ไม่แสดงออก กลัวและระแวงเพื่อนร่วมงาน การเงินก็ไม่นิ่ง มีเรื่องระแวงเรื่องเงิน มีหนี้ก็พร้อมชักดาบ ไม่พร้อมลงทุน ความรักถ้าคนโสดก็ยังไม่ไว้ใจใคร ยังไม่พร้อมมีใคร มีคนเข้าหาแต่ก็ยังระแวงอยู่ ถ้าคนมีคู่แล้วก็ไม่ไว้ใจกัน อารมณ์มีผลต่อความรักช่วงนี้อย่างมากนะคะ พร้อมมีเรื่องการให้ระวัง ระวังคำด่าและการกระทำที่รุนแรงนะคะ สุขภาพก็ระวังปวดหลัง หมอนรองกระดูกเอวสะโพก โรควิตกกังวล โชคลาภ ก็ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัส การงาน เลยจุดแก้ไขหรือป้องกันอยู่ในจุดทำใจ มีการแยกจากไม่หวนมาเสียบางอย่างแต่ก็ไม่ใจเสีย มีสติใช้ธรรมะในงานได้นะคะ การเงินก็จะสูญเสียสำคัญต้องปล่อยต้องปลงอะไรที่เสียไปแล้ว อย่าหวังได้กลับมาเดินหน้าต่อไปอาศัยสตินะคะ ความรักถ้าคนโสดก็อยู่ในระยะทำใจปลงกับความรักไม่คาดหวังอะไรมาก แล้วอยู่คนเดียวก็ได้ครองพรหมจรรย์ต่อไปได้ ถ้าคนมีคู่แล้วก็ปลงใจได้ ไม่จากกันก็อยู่กันแบบยอมรับกันได้ ปล่อยวางเฉยในเรื่องไม่ถูกใจได้ อยู่อย่างมีธรรมะเป็นที่พึ่ง สุขภาพก็ระวังโรคจากฝุ่นควัน หากเป็นโรคหนักโรคร้ายแรงก็ ต้องทำใจนะคะ โชคลาภก็ยังไม่มีนะคะ หมั่นทำบุญบ่อยๆนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ การงาน จะเป็นงานที่ต้องทำให้คนหลง งานด้านการตลาด การเชิญชวน การจดจ่อ ลุ่มหลงในงาน งานกลางคืน งานสีเทา การพนัน การเงินก็ระวังหมดไปกับการเล่นพนัน การหลงสะสมของ โดนล่อลวงให้เสียเงินอย่างเต็มใจ จ่ายเงินเพราะหลงไหลนะคะ ความรัก ถ้าคนโสด ก็ต้องระวังคนมาล่อลวง หรือเรากำลังไปหลงไหลหรือล่อลวงใครอยู่ ถ้าคนมีคู่แล้วก็จะเป็นรักลุ่มหลง รักถอนตัวไม่ขึ้น บางอย่างก็รู้ว่าไม่ดีก็ยังหลงทำไม่หยุด ระวังมือที่สาม การนอกใจหลงในรูปนะคะ สุขภาพก็จะเสื่องซึม สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เหม่อลอย โรคติดต่อ งูสวัสด์ไวรัสเริม โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โชคลาภก็ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ ถ้าเสี่ยงโชคก็จะไม่ได้ มีภาระผูกพัน มีหนี้สินนะคะ หมั่นทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ การงาน จะโดนตรวจสอบ จะเป็นงานตรวจสอบงานละเอียด งานที่ต้องลงรายละเอียด จึงจะสำเร็จนะคะ การหางานก็ยังไม่ได้งานใหม่นะคะ การเงินเงินก็มีกินมีใช้ มีแต่งตัวสวยงามได้ไม่ลำบาก เงินต้องใส่ใจในรายละเอียดนะคะ สอดส่องคอยดูลูกหนี้ด้วยนะคะ ความรักถ้าคนโสดก็ชอบส่องแฟนเก่า ชอบส่องคนนั้นคนนี้ ก็ยังไม่เลือกใคร อยู่ในช่วงดูและเก็บข้อมูลเชิงลึก ชอบอิสระยังไม่จริงจัง ถ้าคนมีคู่แล้วก็ชอบส่องตามติดหรือตามสืบส่องชีวิตคนรัก คนรักที่ดูดี ชอบแต่งตัวสายมูนะคะ จะเป็นคนแนวยิปซีรักชีวิตอิสระ สุขภาพก็ระวังสายตา การใช้สายตามากเกินไประวังนิ้วล็อกด้วยนะคะ โชคลาภก็จะได้จากหมอดูนะคะ แต่หมั่นทำบุญบ่อยๆนะคะ